ค่ะ มาพบกับ JK โน นะคะ คลิปนี้นะคะเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวทุกท่านสีสันสดใสนะคะ มีสระว่ายน้ำด้วยค่ะทุกท่าน เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยและการพักผ่อนเลยทีเดียวนะคะ บ้านเดี่ยวชั้นเดียวอยู่บ้านโตน ตำบลบ้านโตน อำเภอพระยืน จังหวัดขอนแก่น พื้นที่ขนาด เก้าสิบเก้า ตารางวาค่ะ ตัวบ้านมี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ มีสระว่ายน้ำ และเจ้าของแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยนะคะ หลังนี้ราคา หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาทค่ะทุกท่าน ทำเลอยู่ห่างจากถนนมิตรภาพเพียงแค่ สี่ กิโลเมตร ห่างจากแมคโครหนึ่งเพียง ยี่สิบ กิโลเมตร การเดินทางสะดวกสบาย มีเพื่อนบ้าน มีไฟฟ้า มีประปา ให้พร้อมนะคะ ทำเลเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยทีเดียว ท่านใดที่สนใจบ้านพร้อมที่ดินแปลงนี้ หรือกำลังมองหาที่ดิน พร้อมบ้านอยู่ในจังหวัดขอนแก่น ท่านสามารถติดต่อคุยรายละเอียดและนัดชมพื้นที่กันได้นะคะ ติดต่อตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป เป็นช่องทางการติดต่อผู้ขายโดยตรงค่ะ อย่าลืมนัดหมายล่วงหน้าก่อนออกเดินทางด้วยนะคะ สำหรับในวันนี้ JK โน ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ